สวัสดีครับ คราวนี้เรามาถึงในคลิปที่สี่นะครับ วันนี้ในเรื่องของโครงการพัฒนาบุคลากรออนไลน์ ด้านการพัฒนาเว็บไซต์หลักสูตรแปดชั่วโมง กศน.อำเภอหลังสวน นะครับ วันนี้เรามาใน เรียนรู้กันในบทที่สอง นะครับ เนื้อหาในบทที่สองนะครับ บทที่สองจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการเข้าสู่ระบบและการใช้งาน นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่ระบบกันแล้วก็ใช้งานกันนะครับ ว่ารูปแบบการใช้งานเป็นอย่างไรกันบ้าง นะครับ โดย อันดับแรกนะครับ ที่เราจะต้องเปิดใช้งานนะครับ เราจะเปิดใช้งานเว็บเบราว์เซอร์ของ Internet Explorer นะครับ เราเราไม่ใช้ Google Chrome นะครับ เพราะว่า Google Chrome มัน การเว็บไซต์ของกศน ยัง มันไม่สามารถปรับปรุงแก้ไขได้สำหรับการใช้งาน Google Chrome นะครับ เราก็มาเข้าใช้งานที่ Internet Explorer ก็คือเป็นรูปตัว E แบบนี้นะครับ ตามหน้าจอรูปตัว E นะครับ ก็เปิด Internet Explorer แล้วก็เข้า Google เหมือนเดิมนะครับ ใช้งานอีก รูปแบบอินเทอร์เน็ตของอีกเว็บหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ เมื่อเราเข้าอินเทอร์เน็ตเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้ชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านที่เราจะต้องเข้าสู่ระบบนะครับ ชื่อผู้ใช้จะเป็นรหัสของกศนตำบล นะครับ ของแต่ละตำบลนะครับ รหัสผ่านก็จะเป็นรหัสกศนตำบลเหมือนกันนะครับ รหัส ชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านนะครับ สองอันนี้จะตรงกันนะครับ เป็นรหัสของกศนตำบล นะครับ ก็เนื้อหาในบทที่สองนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนอยู่ด้วยกันทั้งหมดห้าเนื้อหานะครับ เนื้อหาแรกเราจะเข้ามาแก้ไข ในหัวข้อของหัวหน้ากศนตำบลนะครับ เนื้อหาที่สองก็คือเรื่องเด่นวันนี้นะครับ เนื้อหาที่สามก็คือกิจกรรมกศน เนื้อหาที่สี่ก็คือกิจกรรมประชาสัมพันธ์นะครับ เนื้อหาที่ห้าก็คือประมวลภาพกิจกรรม นะครับ ทั้งหมดห้าเนื้อหา นะครับ ที่เราจะมาเรียนกันใน วันนี้นะครับ คราวนี้นะครับให้ทุกคนเปิดไปที่ Internet Explorer นะครับ เพื่อเข้าสู่ Google นะครับ แล้วก็เข้า กศนตำบล นะครับ เข้าสู่เว็บไซต์กศนตำบลกันนะครับ เมื่อเข้าสู่ Google เสร็จแล้วก็พิมพ์กศนตำบล หรือว่าจะไปช่องทางกศนจังหวัดก็ได้นะครับ แล้วก็เข้าไปเลือกกศนตำบลนะครับ คราวนี้เราจะมา เมื่อเราเปิดเว็บไซต์กศนตำบลเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้ นะครับ คราวนี้ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ นะครับ กศนตำบลนะครับ ก็หน้าตา เมนูนะครับ อันนี้เราเรียนมาในบทที่หนึ่งกันทั้งหมดแล้วนะครับ มานะครับ คราวนี้ให้เราไปที่เข้าสู่ระบบนะครับ กดเข้าสู่ระบบกันนะครับ กดเข้าสู่ระบบปุ๊บก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้ก็คือชื่อผู้ใช้รหัสผ่านนะครับ คราวนี้ให้เราใส่ชื่อผู้ใช้ก็คือรหัสตำบลเหมือนที่ผมบอกไปนะครับ แล้วก็รหัสผ่านก็เป็นรหัสตำบลเหมือนกัน นะครับ คราวนี้นะครับ ระบบจะให้ยืนยันตัวตนก็คือเราจะต้องพิมพ์ตัวเลขที่เราเห็นนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ของผมก็เป็นตัวเลขแต่ละคนตัวเลขไม่เหมือนกันนะครับ เพื่อการยืนยันว่ามันไม่เป็นระบบอัตโนมัตินะครับ แล้วกดคลิกเข้าสู่ระบบ นะครับ คราวนี้ มันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้นะครับ ได้ทำการเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้คลิกที่รูปรูปคนตรงนี้ก็ได้ หรือว่าหน้าหลักผู้ดูแลระบบตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปครับ คราวนี้หน้าตาของเมนูผู้ดูแลระบบนะครับ หรือว่าแอดมินก็จะมีหน้าตา นะครับ มีหน้าต่างเหล่านี้ขึ้นมานะครับ มากมายนะครับ ขึ้นมามาก คราวนี้นะครับ อย่างแรกเลยอย่างที่หนึ่งนะครับ อย่างที่หนึ่งเลยนะครับ ที่ผมจะให้ทำกันก็คือ เราต้องเข้าไปแก้ไขนะครับ ในเมนูที่ชื่อว่าหัวหน้ากศนตำบลอันนี้นะครับ เมนูหัวหน้ากศนตำบลกดคลิกเข้าไปนะครับ คลิกเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับ หัวหน้ากศนตำบลสำหรับครูที่ไม่มีรูปนะครับ ก็คลิกเข้าไปที่ ปุ่ม รูปภาพอันนี้นะครับ ก็จะไปแทรกรูปภาพเข้ามานะครับ อ่า อันนี้รูปภาพอันนี้ผมอัปโหลดเรียบร้อยแล้ว นะครับ คราวนี้ก็มาที่อัปโหลดไฟล์นะครับ อัปโหลดไฟล์เสร็จแล้วคราวนี้เราก็ไปเลือกรูปภาพในเครื่อง นะครับ ซึ่งเป็นรูปรูปครูนะครับ เลือกมาหนึ่งรูปนะครับ อันนี้ผมเลือกไว้แล้วนะครับ แล้วก็บันทึกไว้ในเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วกดตกลง นะครับ คราวนี้รูปภาพมันก็จะมาขึ้นนะครับ แล้วเราก็มาปรับความพอดี นะครับ ความกว้างความสูง นะครับ แล้วก็คลิกตกลง นะครับ อันนี้ก็ผมบันทึกไว้แล้ว อันนี้ก็ขอออกนะครับ จริงๆแล้วเมื่อรูปภาพมาแล้วนะครับ เป็นรูปครูกศนตำบลหรือว่ารูปรูปโครงการกิจกรรมต่างๆนะครับ ถ้าเป็นรูปโครงการนะครับ ก็รูปมันจะใหญ่นะครับ เราแต่เราจะสังเกตเห็นนะครับว่า เราสามารถนะครับดึงรูปภาพนั้นได้นะครับ โดยที่นะครับเอาเมาส์มาชี้ตรงมุมนะครับ แล้วก็ดึงให้มันใหญ่ให้มันเล็กก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปที่เมนูที่เป็นรูปโครงการแล้วรูปมันจะใหญ่เกิน เราก็ดึงให้มันเล็กลง นะครับ คราวนี้นะครับเราก็พิมพ์นะครับ พิมพ์ชื่อชื่อนามสกุลของครูเข้าไปนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็คือตำแหน่งนะครับ หัวหน้ากศนตำบลนะครับ พิมพ์เข้าไปนะครับ อันนี้เราก็จะมีแบบรูปแบบทั้งตัวหนา ก็ลักษณะ ลักษณะเดียวกับ Microsoft Word นะครับ มีรูปแบบนะครับ ใครจะเล่นใส่สีอะไรก็แล้วแต่ นะครับ อันนี้ก็ ขั้นตอนแรกนะครับ เสร็จแล้วกดแก้ไขนะครับ คลิกแก้ไขปุ๊บ คราวนี้ก็ได้ทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กลับเข้าสู่เมนูผู้ดูแลระบบนะครับ คราวนี้เมื่อแก้ไขเรียบร้อยแล้ว เราอยากจะดู ดู รูปที่เราแก้ไขนะครับเราก็กดไปหน้า Home นะครับหน้า Home กลับสู่หน้าหลัก นะครับปุ๊บคราวนี้รูปของเราแล้วก็ชื่อ นะครับตำแหน่งก็จะขึ้น ทางด้านเมนูหัวหน้ากศนตำบลนะครับคราวนี้เราก็กลับไปสู่ ระบบอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ไปที่เข้าสู่ระบบนะครับคลิกเข้าไปที่เข้าสู่ระบบปุ๊บ คราวนี้ก็ มันก็จะขึ้นหน้าผู้ดูแลระบบนะครับโดยไม่ต้องใส่รหัสผ่านไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับเมนูที่สองที่เราจะทำกันก็คือเรื่องเด่นวันนี้ นะครับซึ่งอยู่เป็น เมนูแรกเลยนะครับเรื่องเด่นวันนี้แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ คราวนี้เราจะมาเจอเรื่องเด่นวันนี้ถ้าตำบลไหนนะครับใส่เรื่องเด่นไปหลายครั้งแล้ว นะครับเหมือนของผมใส่ไปสี่ครั้งแล้วนะครับรับสมัครเทอมไหนเทอมไหนใส่เข้าไปนะครับก็ใส่เข้าไป คราวนี้เราจะมาเพิ่มนะครับ เราไปที่เมนูเพิ่มเรื่องเด่นวันนี้นะครับ นะครับเมาส์ชี้มาทางด้านนี้นะครับ เพิ่มเรื่องเด่นวันนี้นะครับกดเข้าไป นะครับคราวนี้ก็ มันจะขึ้นให้นะครับหัวข้อรายละเอียดหมวดหมู่แล้วก็รูปภาพ นะครับและเราสามารถพิมพ์เนื้อหาเข้าไปได้นะครับอันนี้ก็ใส่หัวข้อเข้าไปนะครับ หัวข้อที่จะให้ใส่เข้าไปก็คือรับสมัครนักศึกษานะครับ นะครับ รับสมัครนักศึกษา ใหม่ นะครับภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการ ศึกษา สองห้าหกสามนะครับ รายละเอียดก็รายละเอียดย่อๆย่อๆก็คือภาคเรียนที่หนึ่งนะครับ ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการ ศึก นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับปีการ ศึกษา สองห้าหกสามนะครับภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษาสองห้าหกสาม อ่านะครับเดี๋ยวสักครู่นึง ปีการศึกษาสองห้าหกสามนะครับ หมวดหมู่ก็ นะครับหมวดหมู่ก็เป็น ข่าวเด่นนะครับเลือกหมวดหมู่เป็นข่าวเด่นนะครับและคราวนี้ก็ รูปภาพนะครับรูปไอคอนนะครับไอคอนข่าวสารนะครับก็กดไปที่ ตัวนี้นะครับ browse ก็คือว่าเข้าไปเลือกรูปภาพนะครับรูปภาพก็ ผมก็เอามาไว้ที่หน้าจอแล้วนะครับก็กด เลือกรูปประชาสัมพันธ์เข้าไป นะครับ เสร็จแล้วคราวนี้เราก็สามารถพิมพ์เนื้อหาข้อความลงไปได้ นะครับก็พิมพ์คราวนี้แล้วแต่ครูจะพิมพ์เข้าไปนะครับ ติดต่อ สมัครนะครับโทรอันนี้ผมใส่เบอร์โทรเข้าไปนะครับ หก ห้าห้า โอเค คนไป นะครับ โอเคใส่ข้อความสั้นๆเข้าไปนะครับแล้วก็ เรามาสังเกตดูด้านล่างนะครับอนุญาตให้มีการแสดงความคิดเห็นนะครับถ้า โพสต์ไหนหรือเมนูไหนที่เราไม่ต้องการให้มีคนมาแสดงความคิดเห็นเราก็ไม่ต้องคลิกเข้าไปนะครับอันนี้ก็ขอไม่คลิกเข้าไปแล้วก็เพิ่มเรื่องเด่นวันนี้ นะครับ โอเคอันนี้กรุณาใช้ไฟล์นามสกุลอันนี้คือไฟล์นามสกุล เดี๋ยวๆนะครับก็ต้อง เปลี่ยน เปลี่ยนรูปภาพใหม่นะครับเมื่อกี้มันก็มันอัพไปไม่ได้นะครับต้องไฟล์นามสกุล เจ พี จี เท่านั้นนะครับ ก็ ลองดูไฟล์นามสกุลรูปภาพนะครับพอดีว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้เปลี่ยนไฟล์นามสกุลไปแล้วก็กดเพิ่มเรื่องเด่นวันนี้นะครับมันก็จะไปขึ้น <coughs> ขึ้นในรายการเรื่องเด่นวันนี้นะครับขึ้นขึ้นขึ้นมาแทนข่าวเรื่องเด่นเดิม <coughs> นะครับแล้วก็เราก็กดไปหน้าโฮม นะครับหน้าโฮมก็เรื่องเด่นวันนี้ก็จะขึ้นมานะครับทั้งภาพแล้วก็ข้อความก็จะขึ้นมาตรงนี้ นะครับอันนี้ของผมพอดีว่าไฟล์ภาพพอดีจะไปสั่งทำป้ายไวนิลก็เลยไม่ได้ปรับมาครับปรับมาเป็น เจ พี จี ก็ ของทุกคนก็เข้ามาแล้วก็เมื่อเป็นไฟล์ภาพ เจ พี จี แล้วก็ อัปโหลดขึ้นมา ภาพมันก็จะมาขึ้นนะครับรับสมัครนักศึกษานะครับเป็นเรื่องเด่นวันนี้นะครับอันนี้ช่วยให้เราทำกันคราวนี้ก็กลับเข้าสู่ระบบอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็มาดูเรื่องที่สามนะครับเรื่องที่สามที่เราจะมาทำกันก็คือกิจกรรมกศนนะครับอันนี้เมนูทางด้านนี้นะครับถ้านับลงมาก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้านะครับห้ากิจกรรมกศน นะครับ กิจกรรมนี้นะครับถ้าตำบลไหนยังไม่ได้ใส่โครงการเข้าไปหรือว่ากิจกรรมเข้าไปก็จะไม่ขึ้นนะครับของผมใส่ไปโครงการเศรษฐกิจพอเพียงนะครับขึ้นมาหนึ่งโครงการนะครับคราวนี้นะครับให้ไปที่เพิ่มข่าวสารนะครับ อันที่สองทางด้านนี้นะครับเพิ่มข่าวสารกดคลิกเข้าไป นะครับ ลักษณะเหมือนเดิมเลยครับลักษณะเหมือนเดิมเลยก็คือว่า ใส่หัวข้อนะครับว่าโครงการเศรษฐกิจพอเพียงนะครับการทำน้ำหมักนะครับตัวอย่างนะครับรายละเอียดสั้นๆก็ ใส่รายละเอียดเข้าไปนะครับว่าจัดที่ไหนวันที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็หมวดหมู่นะครับหมวดหมู่ก็เป็นกิจกรรมกศนตำบลนะครับ แล้วก็ อัปโหลดไอคอนนะครับอันนี้ไอคอนนี้มันจะไปขึ้นตรงหน้าหลักนะครับไอคอนขึ้นเป็นหน้าหลักก็คือจะเป็นภาพเล็กๆขึ้นนะครับตรงหน้าหลักนะครับภาพเดียวนะครับเลือกภาพที่เราคิดว่าภาพนี้สวย หรือว่าเป็นภาพที่ดูแล้วก็ คนที่เข้ามาดูก็เข้าใจว่าเออเราจัดโครงการอะไรนะครับก็อัปโหลดใส่เข้าไปนะครับเหมือนเดิมวิธีการอัปโหลดเหมือนเดิมนะครับ โดยนะครับเราดูนะครับรูปภาพเป็นไฟล์ เจ พี จี หรือว่า JPEG นะครับ เท่านั้นนะครับขนาดนะครับ หากรูปใหญ่เกินก็จะย่อให้อัตโนมัตินะครับ ก็ถ้าใหญ่เกินก็จะย่อให้เหลือรูปเล็กนะครับ เป็นไอคอนรูปเล็กนั่นเอง นะครับ ต่อมานะครับ เนื้อหา เนื้อหาแล้วก็ใส่เลยนะครับ โครงการเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ วันที่เท่าไหร่ นะครับ จากที่ไหน แล้วก็ อัพรูปภาพเข้าไปนะครับ ก็ไปที่ ปุ่ม นะครับ รูปแบบภาพนะครับ แล้วก็ไปที่อัปโหลดไฟล์นะครับ แล้วก็ browse ก็คือเลือกรูปรูปภาพขึ้นมานะครับ แล้วบันทึกไว้ในเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็ตกลง นะครับ แล้วก็รูปภาพก็จะมาขึ้นหน้านี้นะครับ ความกว้างความสูงมันจะขึ้นให้ นะครับ แล้วกดตกลงนะครับ รูปภาพก็จะขึ้นมานะครับ แล้วก็ ทำลักษณะเดียวกับ Word นะครับ ก็คือเมื่อรูปภาพขึ้นมาปุ๊บ เราอยากให้อยู่ตรงกลาง แล้วก็ไปคลิกที่จัดกึ่งกลางนะครับ รูปใหญ่เกิน อยากให้รูปพอดีพอดีหน่อย แล้วก็ ดึงรูปเข้ามานะครับ นี้ลองทำกันดูนะครับ ไม่ยากนะครับ ลักษณะเดียวกับ Microsoft Word นั่นเอง นะครับ หรือว่าถ้าเรามีรูปอยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถไป Copy รูปนะครับไอ้ Copy เนื้อหานะครับ Copy รูปไม่ได้นะครับ มันต้องอัปโหลด เราก็สามารถไป Copy เนื้อหานะครับ ที่เราพิมพ์มาแล้วจากจากใน Word นะครับ Microsoft Word แล้วก็ คัดลอกมาแล้วก็มาวางได้นะครับ เฉพาะเนื้อหานะครับ ส่วนรูปภาพเราต้องอัปโหลดเอานะครับ ในเว็บไซต์นะครับ อัปโหลดเอานะครับ แล้วก็ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าอนุญาตให้มีการแสดงความคิดเห็นก็คลิกเข้าไปนะครับ ถ้าไม่ต้องการก็ไม่ต้องคลิกนะครับ แล้วก็เพิ่มข่าวสารประชาสัมพันธ์นะครับ เมื่อกดเพิ่มข่าวสารประชาสัมพันธ์เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นหน้ารายการนี้เป็นอันนี้โครงการแรกใช่ไหมครับ เมื่อเสร็จโครงการที่สองเสร็จมันก็จะขึ้นโครงการที่สองต่อ โครงการที่สามโครงการที่สี่มันก็จะขึ้น นะครับ อันนี้เราก็กลับไปดูหน้าหลักนะครับที่โฮม มาดูหน้าหลักปุ๊บ เรามาดูกิจกรรมกศนนะครับ ก็จะขึ้นนะครับ ขึ้นกิจกรรมมาแล้วนะครับ กิจกรรมใหม่ก็จะขึ้นมาแทนกิจกรรมเก่า นะครับ คราวนี้นะครับ เราก็ดูได้นะครับ คลิกเข้าไปดูได้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้กลับเข้าสู่ระบบเหมือนเดิม นะครับ อันนี้นะครับ เรื่องที่สี่นะครับ เราจะมาดูในเรื่องของ อันนี้กิจกรรมกศนเสร็จแล้วนะครับ มาดูกิจกรรมประชาสัมพันธ์นะครับ ในหัวข้อประกาศข่าวประชาสัมพันธ์อันนี้นะครับ อยู่ข้างล่างกิจกรรมกศนนะครับ ประกาศข่าวประชาสัมพันธ์กดเข้าไปนะครับ อันนี้ก็ของผมอันเดิมนะครับ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงก็ เป็นข่าวเก่านะครับ ประชาสัมพันธ์เรื่องเก่านะครับ ตอนนี้ก็มาเพิ่มรายการนะครับ กดนะครับที่เพิ่มรายการ ครับ กดเพิ่มรายการเข้าไป นะครับ เหมือนเดิมอีกครับ ลักษณะนะครับ ใส่หัวข้อ ใส่รายละเอียดสั้นๆนะครับ หมวดหมู่ประชาสัมพันธ์ข่าวสารนะครับ แล้วรูปไอคอนก็รูปเล็กๆเหมือนเดิมนะครับ ถ้ารูปใหญ่มันจะย่อให้นะครับ ให้เหลือรูปเล็ก แล้วก็เนื้อหาข่าวที่ประชาสัมพันธ์นะครับ ก็รับสมัครเรียนวิชาชีพนะครับ หรือว่าประชาสัมพันธ์เรื่อง เรื่องการล้างมือนะครับ เรื่องโควิดนะครับ อันนี้ก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ก็จะถามเหมือนเดิมว่าอนุญาตให้มีการแสดงความคิดเห็นหรือไม่นะครับ ถ้าไม่อนุญาตก็ไม่ต้องคลิกนะครับ แล้วก็กดเพิ่มประกาศข่าวนะครับ ก็จะได้นะครับ มันก็จะมาขึ้นที่หัวข้อนะครับ ประชาสัมพันธ์ของเรานะครับ แล้วเราก็กลับไปดูที่หน้า home เหมือนเดิมนะครับ กลับไปดูหน้า home นะครับ หน้าหลักเลื่อนลงมานะครับ ข่าวประชาสัมพันธ์ก็จะมาขึ้นตรงหน้านี้นะครับ ขึ้นตรงหน้านี้นะครับ ใครเข้ามาหน้าเว็บไซต์เราก็จะเห็นข่าวประชาสัมพันธ์ที่เราเพิ่งอัพลงมาใหม่นะครับ กดเข้าดูได้นะครับ ต่อมานะครับ เรามา เรื่องสุดท้ายกันนะครับ ก็กลับเข้าไปที่เข้าสู่ระบบอีกครั้งหนึ่ง นะครับ คราวนี้นะครับ เราจะมาในเรื่องหัวข้อสุดท้ายก็คือประมวลภาพกิจกรรม นะครับ นะครับ คราวนี้เราจะมาประมวลภาพกิจกรรมกันนะครับ หัวข้อประมวลภาพกิจกรรมจะอยู่ทางด้านแถวที่สามนะครับ ด้านล่างสุดเลย ล่างสุดของแถวที่สามนะครับ ประมวลภาพกิจกรรมอันนี้นะครับ ประมวลภาพกิจกรรมเราก็คลิกเข้าไป นะครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ประมวลภาพกิจกรรมจะขึ้นไม่เหมือนอันอื่นนะครับ อันอื่นก็จะขึ้นมาเป็นให้ ใส่หัวข้อข่าวต่างๆ ประมวลภาพกิจกรรมนะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ครับ อันนี้รูปภาพของผมรูปเก่ามันมันไม่มันไม่ใช่ไฟล์ เจ พี จี หรือ JPEG นะครับ ก็อัพไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ก็ใส่นะครับ เราจะจัดกึ่งกลางนะครับ เปลี่ยนรูปแบบ เปลี่ยนขนาด เปลี่ยนรูปแบบอักษร นะครับ ได้ ขนาดเล็ก ขนาดกลาง ขนาดใหญ่ ใส่สีได้หมดนะครับ อยู่ที่เราจะจัดรูปแบบ แล้วก็เราก็ใส่ชื่อโครงการ วันที่ สถานที่นะครับ หรือว่าชื่อกิจกรรมก็ได้นะครับ กิจกรรมเด่นๆก็กิจกรรม นะครับ กิจกรรม จิตอาสานะครับ กิจกรรมนี้มันจะไปขึ้นประมวลภาพกิจกรรมหน้าเว็บไซต์ของเรานะครับ เราก็เลือกกิจกรรมที่คิดว่ามันเด่นๆนะครับ เพราะว่าเวลาใครที่เปิดเข้ามาเว็บไซต์กศน.ตำบลของเราแล้ว ก็จะเห็นเห็นภาพประมวลกิจกรรมนี้นะครับ เราก็จะใส่รูปไปกี่รูปก็ได้นะครับ อัปโหลดรูปแล้วใส่เข้าไปใส่เข้าไป นะครับ แล้วก็เมื่อเสร็จแล้วนะครับ กดแก้ไข นะครับ กดแก้ไขเข้าไป นะครับ แล้วก็มันจะขึ้นว่าได้ทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กลับเข้าสู่หน้าหลักผู้ดูแลระบบ นะครับ คราวนี้เราจะไปดูประมวลภาพกิจกรรมที่เราได้แก้ไขไปแล้วได้ทำนะครับ ก็ไปหน้าหลักนะครับ โฮม ไปหน้าหลัก นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ อ่า นี่ก็ประมวลภาพกิจกรรมที่เราใส่เข้าไปนะครับ โครงการ นะครับ หรือว่ากิจกรรมจิตอาสาต่างๆนะครับ แล้วก็รูปภาพก็จะขึ้นขึ้นมานะครับ ขึ้นลงมาด้านล่างนะครับ ถ้าใครใส่ไปหลายรูปนะครับ มันก็จะขึ้นลงมาให้เราดู นะครับ โอเคนะครับ อันนี้เสร็จในหัวข้อที่ห้าหัวข้อสุดท้ายแล้ว นะครับ ก็ขอเข้ากลับเข้าสู่หน้าผู้ดูแลระบบอีกครั้งหนึ่ง นะครับ อันนี้ห้าอย่างนะครับที่เราทำกันในบทที่สองนะครับ เมื่อเรียนเรียนเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำกันนะครับ ทั้งห้าอย่าง นะครับ ทั้งห้าอย่างนี้ทำให้เสร็จนะครับ ในบทที่สองนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว บทที่สาม นะครับ บทที่สามเราจะมีต่อ นะครับ มีต่อกันในบทที่สาม นะครับ ว่าเรา บทที่สามเนี่ยครับว่าจะมีต่อว่าเราต้องทำอะไรกันบ้างนะครับ ส่วน โดย สรุปนะครับในบทที่สองนะครับ เรามาดูกันบ้างว่าที่เราต้องทำกัน ที่เราต้องใส่ข้อมูลใส่รูปภาพเข้าไปมีอะไรบ้าง หนึ่งหัวหน้ากศนตำบลนะครับ ที่เราต้องใส่รูปภาพที่ต้องมีนะครับ อันนี้คือ คืองานนะครับที่มอบหมายไปนะครับห้าอย่างด้วยกันที่เราต้องทำนะครับ ที่มอบหมายงานเข้าไปที่เว็บไซต์กศนตำบลนะครับ อย่างที่หนึ่งที่ทุกคนต้องทำนะครับ ที่ผู้เข้ารับการอบรมต้องทำก็คือหนึ่งนะครับ ใส่รูปนะครับ หัวหน้ากศนตำบลพร้อมชื่อนะครับหนึ่งนะครับสองเรื่องเด่นวันนี้นะครับ เป็นรับสมัครนักศึกษาภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับสามกิจกรรมกศนนะครับ ใส่กิจกรรมโครงการอะไรก็ได้นะครับ อย่างน้อยหนึ่งโครงการนะครับ ใส่เข้ามานะครับสี่กิจกรรมประชาสัมพันธ์นะครับ ให้ใส่ประชาสัมพันธ์เรื่องนะครับโควิดนะครับ หรือว่าการล้างมือนะครับ การล้างมือนะครับ ขั้นตอนการล้างมือนะครับหนึ่งกิจกรรมนะครับ ที่เราจะประชาสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับ ห้าประมวลภาพกิจกรรมนะครับ ให้เลือกกิจกรรมเด่นเข้ามาหนึ่งกิจกรรมนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ประมวลภาพกิจกรรมเด่นเข้าไปนะครับ อันนี้คืองานนะครับที่มอบหมายนะครับ ในบทที่สองนะครับ ที่ทุกคนต้องทำกันนะครับ เดี๋ยวเราทำงานนี้ให้เสร็จกันก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไปเริ่มเรียนในบทที่สาม นะครับ บทที่สามก็เดี๋ยวจะมอบหมายงานในบทที่สามต่อนะครับ ส่วนบทที่สองวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไป ดูกันในบทที่สามกันต่อไปนะครับ ผมสวัสดีครับ